การผมนะฮะ ดื่มกินน้ำอสุจิเข้าไปนะฮะไม่เกิดการท้องหรือเปล่าครับ
คงท้องไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบทางเดินอาหาร
อืม
กับระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
นะครับ
ผู้ชายหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการ ให้ผู้หญิงเป็นของเขาอย่างจริงจังหรือไม่เนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะหลอก ผู้หญิงโดยการโน้มน้าวว่าเธอลองดื่มเข้าไปนะดื่มเสร็จเนี่ยโอ้ผิวพรรณจะสดใสเต่งตึงหน้าอกจะใหญ่ขึ้น
อ่า อ่า อ่า
จริงไหมคุณหมอ น้ำของผู้ชายเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างนั้นเลยหรือ
คือเราต้องมองในสองแง่นะฮะ
ครับ
คือ น้ำเชื้อของผู้ชายเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่านะแน่นอนมันไม่ใช่อาหารนะครับแต่ตอนนี้มันอาจจะมีโปรตีนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าโปรตีน อย่างนี้เราได้จากอาหารจะดีกว่านะครับ
เยอะกว่า
เยอะกว่าแล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะฮะผมต้องขอเตือนว่าน้ำเชื้ออสุจิเนี่ยสกปรก
นะ
นะเพราะมันมีเชื้อแบคทีเรีย สารพัดอย่างอยู่ในนั้น
เหรอฮะ
นะแล้วก็อย่าลืมว่าเชื้อไวรัส B เชื้อเริมเชื้อ HIV นะ เชื้อกอนโดเรียอยู่ในน้ำเชื้ออสุจิ
สามารถ ถ้าเกิดผู้ชายป่วยเป็นโรคเหล่านั้น
ใช่ครับ
มันก็จะอยู่ในน้ำอสุจิด้วยอ๋อ
ใช่ แล้วก็ถ้าผู้หญิงกลืนเข้าไปนะครับแล้วผู้หญิงบางคนนะฮะที่มีอาชีพบริการทางเพศก็ยังติดเชื้อกอนโนเรีย
ครับ
ที่คอนะครับได้ครับ
ได้ คือแทนที่จะติดในที่ที่ควรติดกลับไปเป็นที่คอก็ได้
นั่นก็เพราะว่ากลืนน้ำเชื้อเข้าไป
อ๋อ
นะฮะเพราะก็ทำ oral sex เนี่ยงั้นถ้าอยากจะบอกว่ามีโปรตีนผมก็ไม่ว่าอะไรนะมีนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีเชื้อโรคเยอะแยะเลยอยู่ในนั้น
อืม อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์มันอาจจะเป็นอันตราย
เข้าใจ ครับ
ค่ะ
ก็สรุปก็คือทานได้แต่ไม่ควรทานนะครับ
<laughs> ใช่
เอาละครับ
ช่วงไขปัญหาลับ